พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ซึ่งจากภาพจดสิทธิบัตรชุดนี้ คุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่า มันมีโครงสร้างตัวถังในแบบ truss frame หรือว่าโครงถักที่ Honda ใช้ในรุ่นของ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี สามร้อย อาร์ นี่แหละครับ เห็นชัดเจนมาก โดยมีการถอดชุดเครื่องยนต์ออกไป ใส่มอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่เข้าไปแทนที่ ภาพมุมนี้จะเห็นท่อ ram air หลอก รวมถึงครอบถังน้ำมันที่ใช้ในรุ่นของ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ หรือ ซี บี หนึ่งสองห้า อาร์ และมุมด้านบนตรงนี้นะครับเป็นการติดตั้งแบตเตอรี่ทรงสี่เหลี่ยมอยู่ตรงกลางถังน้ำมัน และภาพนี้เป็นชุดของมอเตอร์ไฟฟ้า เห็นสเตอร์หน้านะครับมีฟันเฟืองชัดเจน นั่นก็หมายความว่าระบบขับเคลื่อนจะเป็นโซ่สเตอร์ครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็มีคุณผู้ชมถามมาบ่อยๆครับว่า เมื่อไหร่รถไฟฟ้าจะเข้ามาแทนที่รถน้ำมันสักที ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า รถไฟฟ้านั้นทำได้แล้วเพียงแต่ต้นทุนการผลิตนั้นสูงเกินไป โดยเฉพาะเรื่องของราคาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั้น เป็นแบตเตอรี่ที่มีราคาแพง เปรียบเทียบกับเครื่องยนต์แล้ว เครื่องยนต์มีราคาที่ถูกกว่ามาก อีกทั้งเรื่องของกำลังเครื่องยนต์กำลังไฟฟ้า ยังมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร โดยเฉพาะเรื่องของอัตราเร่ง ความเร็วปลาย รถไฟฟ้าทำได้น้อยกว่าเครื่องยนต์อย่างมากมาย ซึ่งความจริงแล้วสามารถพัฒนาให้มีความเร็วที่สูงได้ แต่ราคาก็สูงขึ้นไปอีก นอกจากนี้แล้วเรื่องของแบตเตอรี่ใช้งานได้นะครับไม่กี่สิบกิโลเมตรกำลังก็อ่อนลง อีกทั้งการใช้แบตเตอรี่ต้องใช้เวลานาน ดังนั้นโอกาสในการแจ้งเกิดของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ต้องรอเวลาอีกสักนิดหนึ่งครับ ต้องรอจนกว่าแบตเตอรี่จะมีราคาที่ถูกลงไปมากๆ รวมถึงแบตเตอรี่รูปแบบใหม่ที่เหนือกว่าลิเธียมไอออน ก็กำลังมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะให้พลังไฟฟ้าที่มากกว่า ชาร์จได้เร็วกว่า และมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า สรุปก็คือแบตเตอรี่คือหัวใจสำคัญของรถไฟฟ้า ถ้าตราบใดนะครับยังมีราคาที่แพงอยู่ โอกาสแจ้งเกิดทำได้ยากครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Honda ได้มีการพัฒนา พี ซี เอ็กซ์ ไฟฟ้า ก็จะเห็นว่าราคาของมันนั้นแสนกว่าบาท แพงมากครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ต ซี บี ไฟฟ้าคันนี้ แบตเตอรี่ลูกใหญ่กว่า มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังไฟก็มากกว่า ราคาของมันนั้นจะแพงกว่า พี ซี เอ็กซ์ ไฟฟ้าอย่างแน่นอน ซึ่งดูแล้วมันคงจะขายไม่ได้ในตลาดเมืองไทย หรือตลาดทั่วโลก สำหรับ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี สามร้อย อาร์ นั้น มันคือ Neo Sport Cafe ที่ใช้โครงสร้างตัวถังร่วมกัน มี Upside Down หน้าเป็นจุดขายสำคัญ รวมถึงดิสเบรกหน้าแบบ Radial Mount ของ Nissin สี่ลูกสูบต่อข้าง ซึ่งตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดขายสำคัญของทั้งสองรุ่น รวมถึงโครงสร้างตัวถังและสวิงอาร์มโค้งที่สวยงาม ดูกันอีกทีครับ นี่คือโครงสร้างตัวถังของ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ หรือว่า ซี บี สามร้อย อาร์ นั่นเอง ใส่แบตเตอรี่เข้าไป ชุดมอเตอร์ไฟฟ้า แต่เปลือกดีไซน์ภายนอกยังคงเหมือนเดิม หรือจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ก็แล้วแต่ แต่มันก็คือดีไซน์ของ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี สามร้อย อาร์ นั่นเอง ผมมีความเชื่อครับว่าอนาคตนั้นรถไฟฟ้ามาแน่ แต่จะมาเมื่อไหร่ ต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ